สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ เมื่อคืนไม่ได้ลงคลิป <laughs> ปากกาสีแดงแบบ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เป็นเป็นสงึกสงแงก ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเก้าสองกับสองเก้ามาก็ตัวใครตัวมันนะเก้าสองสองหกมาก็ตัวใครตัวมันนะทุกคน เอาเราไปตามสูตรค่ะ เพราะว่าวันนี้สูตรไม่มีเลขเก้าเลยไม่มีเลขหกเลย ในนั้นนะในนี้นะไม่มีเลยนะคะ เนี่ยเห็นตัววินไหมไม่มี เบิ้ลตามตารางนะขอรับ เบิ้ลตามตารางของเราเลยนะคะ ชอบก็ตามนะทุกคนไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคนคำนวณตามสูตร ถ้าใครตามแนวทางของเราทุกวันนะจะรู้นะคะ ว่ามัน มันจะเป็นยังไงนะทุกคนว่ามาไหมไม่มาไหมนะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำตามอำเภอใจนะทำตามสูตรนะทุกคน คนคำนวณนะ เครียดยิ่งกว่าไอ เครียดยิ่งกว่าอะไรนะ คนนำไปใช้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นมีความกดดันนะคะ ว่าที่แนวทางที่เราให้เนี่ยจะมาไหมนะทุกคน <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม วันอาทิตย์ที่สิบห้าค่ะ อ้าวจี หนึ่งเจ็ดทุกคนหนึ่งเจ็ดขอโทษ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  เด่นหนึ่งเจ็ดนะ เด่นหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดนะ วันที่สิบห้าก็ไปสิบห้ากับเขาเฉย <laughs> ใครไปตัวเด่นก็ได้ตัวเด่นนำไปใช้ได้นะคะ ทุกคนทุกหุ้นพรุ่งนี้เลยนะคะ เด่นหนึ่งกับเจ็ดเนี่ย สามารถไปใช้ได้นะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกตัวเด่นอ่ะอืม ไปเลยแกงน้องไปเลยนี่นะทุกคนสองดาว ปกติจะมีดาว วี ไอ พี ไอ้ดาวปกติด้วยนะคะ แต่ว่าไปแค่อันนี้แหละ ไปแค่ ดาวสองดาว เน้นอีหยังนอนะคะทุกคนแป๊บนึงนะ อันนี้แหละเน้นเท่านี้นะ เน้นเท่านี้แหละ นะนะนะ มีมีทุกคนมี หนูจะเน้นนี้ให้ นะคะ นี่คือดาวมีไว้เบิ่งนะทุกคน ชอบก็คือตามได้เลยนะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลย เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ที่จริงมันสำคัญหมดนะทุกคน เออจริงๆจริงมันสำคัญหมดแหละ แต่ว่า สี่ห้านี่ก็สำคัญนะ สองหนึ่งก็สำคัญนะว่า มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจบ่ได้เด้อ เออ นะคะ ขอให้โชคดีนะ รับชมความบันเทิงนั้นๆนะคะทุกคน ขอให้โชคดีนะจ๊ะ